ถึงคุณไม่เปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนคุณอยู่ดี รถรับจ้างแท็กซี่ สามสิบ ปีก่อนครอบครัวเขาไม่มีเงิน คุณพ่อซื้อรถมาหนึ่งคันเพื่อขับแท็กซี่ ขับวันละสองกะ จนสามารถซื้อรถคันที่สอง แบ่งให้ลูกช่วยขับ ต่อมาอีกสิบปีเขามีรถแท็กซี่ สองพัน คัน เราทำงานหนัก เราต่อสู้กับเงินกู้ไฟแนนซ์จนมีรถ สองพัน คัน แต่ว่าเมื่อไม่นานนี้มีเด็กอเมริกันสร้างอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา กดปุ๊บเดียวรถแท็กซี่ทั้งโลกตกอยู่ในมือของมัน ทั้งๆที่ไม่มีรถสักคันมันถูกเรียกว่า Uber ห้องชุดอพาร์ตเมนต์ครอบครัวเราทำงานเช่า เราค่อยๆเก็บค่าเช่าจนสร้างหอพัก แล้วค่อยๆขยายเป็นตึกเรียกว่า Service Apartment เรามีหลายตึกมาก เราเริ่มฐานะดี เรามีระบบจองห้องพักที่ทันสมัย เราขยันและฉลาด วันดีคืนดีมีเด็กอีกคนมาจากอีกซีกโลก มันสร้างอะไรไม่รู้ กดปุ่มเดียวมันมีห้องเช่ารายวัน รายเดือน นับล้านห้อง โดยที่มันไม่ได้ซื้อ มันเรียกว่า Airbnb เครื่องใช้ไฟฟ้าครอบครัวเราขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในเวิ้งนครเกษม สมัยก่อนเราขายดีมากๆ มีคนมาจากต่างจังหวัดมาซื้อของเรา เรามีบริการส่ง คุณพ่อส่งผมเรียนมหาวิทยาลัยดีๆ วันดีคืนดีมีห้างเปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยใหม่ เปิดสาขาเยอะมากๆ มีอำนาจต่อรองโรงงานมากกว่าผม ผมเริ่มขายไม่ดี ห้างนั้นชื่อว่า Power Buy วันดีคืนดีโลกเปลี่ยนไปมีระบบการซื้อแบบใหม่ ไม่ต้องไปห้าง ไม่ต้องมาร้านผม กดปุ่มเดียวเช็คราคา เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ถูกที่สุดในประเทศไทย บริการส่งถึงบ้าน ผมขยัน ผมไม่โง่ ผมเรียนจบเกียรตินิยม ต่อมาอีกเรื่อยๆ Power Buy กำลังลดสาขา โรงงานรถยนต์ ผมจบวิศวะยานยนต์ เรียนยากมากๆ ผมได้ทำงานโรงงานรถยนต์อันดับหนึ่งของโลก ผมพัฒนาทักษะมา สิบห้า ปี รถยนต์ที่ผมสร้างมีคุณภาพ ต่อมาผมได้รับจดหมายสมัครใจให้ลาออก โรงงานบอกว่า ต่อไปเราจะใช้หุ่นยนต์ และก็ต่อไปรถยนต์จะไม่มีระบบเดิม ที่คุณเรียนมายานยนต์มาใช้ไม่ได้ คุณต้องเรียนซอฟต์แวร์ คุณต้องเรียนปัญญาประดิษฐ์ ผมขยัน ผมฉลาดมากๆ ผมโคตรงง หมอ ผมตั้งใจเรียนหมอ ผมชอบรักษาคน เรียนหมอต้องขยันต้องอดทน และก็ต้องฉลาดมากๆ ผมเรียนหมอหกปี ฝึกงานสิบปี เรียนเฉพาะทางอีก ทักษะผมถูกสะสมมาอย่างดี วันดีคืนดีมีเครื่องมืออันหนึ่ง มันวางไว้หน้าหมู่บ้าน มันวัดความดันได้ มันเจาะเลือดเก่ง มันเอาเลือดไปวิเคราะห์ภายในหนึ่งนาที มันวัดไข้ได้ มันบอกคนไข้ว่าป่วยเป็นอะไร ได้ภายในห้านาที นาทีที่สุดทึ่งมันฉีดยาคนไข้อีกสิบห้านาทีต่อมาคนไข้หายกลับบ้านได้ ผมถูกแย่งงาน ผมขยันมาก ผมโคตรฉลาด ผมตกงาน ผมเสียความมั่นใจในตัวเอง ชีวิตผมไร้ค่า ธนาคาร ครอบครัวเราเป็นมหาเศรษฐี คุณปู่สร้างธนาคารขึ้นมา หลานเป็นรุ่นที่สี่ กิจการของธนาคารทำยากขึ้น สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป แต่ธนาคารก็ยังเป็นธุรกิจที่ทรงอิทธิพล ผมปล่อยกู้ลูกค้ารายใหญ่ๆ ต่อมาลูกค้ารายใหญ่เริ่มกู้เองได้ ออกพันธบัตรเอง ผมปล่อยรายย่อย ต่อมาผมถูกร้านค้าปลีกแย่งลูกค้า เขารับเงินสดจ่ายโรงงานเครดิต เขามีเงินเหลือ เลยเอามาปล่อยกู้ เขาชื่ออีออน เขาแย่งลูกค้ารายย่อยเราไป ไม่เป็นไร เรายังมีอีกหลายธุรกิจ เราบังคับพวก เอส เอ็ม อี ได้ พวกนี้ไม่หือไม่อือ โดยบังคับซื้อประกันได้ รายได้เรายังดี วันดีคืนดีมีคนบอกว่า มีบริการใหม่ๆมาแย่งการค้าผม มันไม่ต้องเปิดสาขา มันไม่ต้องสำรองเงิน มันมีแค่ปุ่มเดียว คนทำของแบบนี้มีหลายคน ผมโดนแย่งลูกค้า แย่งต่อรายได้ทุกวันจนผมเซ เขาเรียกมันว่า ฟินเทค มันคืออะไร ผมขยัน ผมโคตรฉลาด ผมโคตรรวย ผมทรงอิทธิพล แต่ผมแพ้ ผมโคตรงง โลกเรามันมีความเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เราต้องเตรียมตัวเปิดรับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาครับ โลกยุคใหม่ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก โลกยุคนี้ปลาเร็วกินปลาช้า คุณไม่เปลี่ยน โลกก็เปลี่ยนคุณอยู่ดี ขอขอบคุณบทความ forwardline ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ